大家好สวัสดีค่ะทุกคนใบไม้นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเอลี่นะคะตาเกโฮ
วันนี้ดีใจมากเลย เราก็มาถ่ายคลิปอีกทีแล้วค่ะ
เย
คลิปนี้เป็นเกี่ยวกับเซเว่
้ เย้
น
ไอชอบอาหารเซเว่นมากเลยนะคะ
วันนี้เรามีอาหารที่พี่เพื่อนๆแนะนำให้เราด้วย เรามีถามว่าทุกคนชอบไปเซเว่นซื้ออะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เราได้เจอแบบที่คนมีซื้อเยอะที่สุดด้วย วันนี้เรามาลองชิมกันค่ะ
อืม เย้
เย้
เอ๊ะอันนี้คือซีอิ๊วใช่ไหมคะผัดซีอิ๊วโอ้น่ารักมากเลยหมู
มีหมูด้วย
หมูอยู่ที่นี่
ทุกคนชอบกินผัดซีอิ๊วไหมคะ อันนี้ก็เป็นไทยๆมากเลยนะ
ใช่ค่ะครั้งแรกเอลี่ไม่รู้อ่ะทำไมมีเส้นสีดำ
เส้นสีดำเหรอ
ใช่ใช่เรียกว่าไม่รู้อ่ะนี่คืออะไรใส่อะไรแปลกๆหรือเปล่าสุดท้ายรู้ว่าอ๋อคือผักซีอิ๊วเอลี่ก็ลองชิมแล้วก็ติดใจมากเลยอ่ะอันนี้เอลี่ก็แนะนำเพื่อนๆมากิน
ผัดซีอิ๊วแต่ใบไม้ชอบเส้นใหญ่มากกว่านะ
เออเอลี่ก็เหมือนกันถ้าผักซีอิ๊วเอลี่ชอบเส้นใหญ่แต่ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอลี่ชอบเส้นเล็ก
เหมือนกันเหมือนกัน
เออเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้อันนี้น่ากินมากเลยแล้วก็หอมด้วย
เหมือนกันค่ะ หอมหอม
หอมคะน้ากลิ่นคะน้าเล็กมากเลย
กินคะน้า
ใช่
บางคนก็บอกว่าไม่ค่อยชอบกินคะน้าเพราะว่าเจอบ่อยๆ
อ๋อ
ใช่
เข้าใจได้ค่ะอืมอืม
โอเคเรามาชิมกัน
อืม อร่อยเหมือนเดิมนะ
อร่อย
อืม ชอบอ่ะ
มันแบบหอมๆเย็นแล้วยังอร่อยด้วยนะ
อืมอันนี้กินเย็นๆก็อร่อยเนาะ
เย็นๆก็อร่อยด้วย
อืม
ไม่มันมาก
อืม
ชอบชอบงั้นเราเก็บไว้ก่อนมากินอันต่อไปนะคะ
ค่ะ
เรามากินเกี๊ยวกุ้งกันนะคะ
กุ้ง
กุ้ง虾子
虾子
เกี๊ยวกุ้งรู้สึกเกี๊ยวกุ้งพิเศษมากเลยนะ
อืม
ที่ไต้หวันในเซเว่นไม่มีเลยนะ
ใช่ค่ะ
หายาก
จริงๆมีอันนี้คือเกี๊ยวกุ้งใช่ไหมคะแต่ว่าที่ไต้หวันมีอีกแบบหนึ่งคือ หุนตุ้น
อ๋อ馄饨
ใช่ค่ะ
อ๋อเกี๊ยวกุ้งเหมือน馄饨
ใช่ค่ะแต่ว่าเปรียบเทียบกับไต้หวันอ่ะหุนตุ้นผิวอ่ะ ปังกว่า
อ๋อแล้วก็เครื่องน้อยกว่าใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะเล็กกว่า
เล็กกว่า
เออใช่ค่ะก็อันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้คือเกี๊ยวจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมกุ้งมีหนึ่งตัวเลยอ่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ธรรมดาถ้าที่ไต้หวันเราซื้อเกี๊ยวกุ้งมีสองแบบกุ้งอ่ะ แซ่บกุ้งแซ่บ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆใช่กุ้งสับแบบที่สองคือหั่นตัวหนึ่งตัวจริงๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าน่าจะแพงกว่าใช่
อ๋อ สับ อันนั้นจะแพง อ๋อ
จับประมาณ8 บาทหรือ10 บาท
โอ้
ใช่ค่ะเมื่อกี้ที่ไม่ได้
แต่อันนี้อร่อยนะชิ้นใหญ่ใหญ่มากจริงๆเลย
ใช่ ใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริง
อันต่อไปทุกคนอยากเดาว่าคืออะไรไหมคะ คือหนึ่งสองสาม คือ
ๆไหนเออกินอันนี้ดีกว่าโอเค
อ๋อ แต่ละ
อันนี้
อันนี้ต้องมาคู่กัน
ต้องมาคู่กันเหรอ
อ๋อ
ข้างหน้าบอกว่าขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
คะ ขนมจีบ
ซาลาเปาไหมคะเวลาไปเซเว่นใช่ไหมคะพนักงานจะถามว่าเอาขนมจีบหรือซาลาเปาไปด้วยไหมคะ
มีใครกินซาลาเปาแล้วก็กิน ขนมจีบด้วยไหมคะ บอกเราได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นกุ้งเหมือนกันนะ
ใช่วันนี้เรากินกุ้งเยอะมากเลย
รู้สึก ใช่รู้สึกที่ไทยมีไส้กุ้งอะไรกุ้งเยอะมากเลยค่ะ
จริงๆเอลี่สนใจว่าคนไทยชอบกินอาหารทะเลไหมคะ
อืมคิดว่าชอบนะที่ไทยอาหารทะเลถูกมากเลยนะ
อ๋อ
ถูกถูกกว่าที่ไต้หวันเลยบ้านไอ้นี่ติดทะเลหรือว่าอ๋อเราติดภูเขา
ติดทะเลติดทะเล
ติดภูเขาจะแพง
อ๋อ อ๋อ
ติดทะเลจะถูก
ถูกมากเลย
อ๋อ
แล้วก็เรากินชอบกินซาชิมิใช่ไหมคะซาชิมิแล้วก็ที่ไทเปอะถ้ากินซาชิมิจะปังมากแต่ว่าถ้าอยู่ริมทะเลอะโอ้หนามาก
อืมอืม อ๋อ เออ อ๋อ
มีความสุข น้ำจิ้มเยอะมากเนาะ
น้ำจิ้มเยอะมากแล้วว่าอันนี้ถอดดีกว่าแล้วกินอันนั้นอ่ะ
อ๋อ you are ฉลาด ใส่น้ำจิ้มต้องใส่เยอะด้วย
อืมใส่เยอะ
อืม เย็นแล้วเราก็อร่อยเหมือนกัน
ๆอืม
แต่ที่ชอบซอสเนี่ยจริงๆ
ชอบ
ที่ไต้หวันน้ำจิ้มขนมจีบไม่ใช้น้ำจิ้มแบบนี้ แล้วใช้ซีอิ๊วเหมือนกินเสี่ยวหลงเปาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วใส่กับซีอิ๊วกับขิงอ่ะเป็นเส้นๆอ่ะ ต่อไป
ต่อไปเรามากินอีกอันหนึ่งนะคะ
คืออะไรนะ
เรามากินอันนี้ดีกว่าค่ะ
เอาซาลาเปาลืมแล้ว
เออซาลาเปาลืมแล้ว
อ๋ออยู่ซาลาเปาซาลาเปากับขนมจีบต้
ใช่
ต้องมาด้วยกัน
องมาด้วยกัน
ต้องมาด้วยกัน
ของซาลาเปามีสองแบบจริงๆอ่ะซาลาเปาสามารถซื้อที่ข้างหน้าเคาน์เตอร์ได้
อืม
ซื้อพร้อมขนมจีบอะได้ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นซาลาเปาที่แช่อยู่ในตรงที่ขายข้าวอ่ะ เอออันเนี้ยมันจะมีความแตกต่างที่อันเนี้ยจะใหญ่กว่า
อ๋อ
เออแต่ถ้าซื้อข้างหน้าก็ซื้อได้แต่จะเป็นอันเล็กกว่า
อ๋อเพิ่งรู้นะแต่รู้สึกซาลาเปาที่ไทยกับที่ไต้หวันเนื้อแป้งไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกันเอลลี่เปรียบเทียบแบบไต้หวันกับไทยใช่ไหมคะเอลลี่ชอบกินซาลาเปาที่ไทยซาลาเปาไส้หมูที่ไทยอร่อยมากเลยเพราะว่าไม่มัน
อ๋อไม่มัน
ที่ไต้หวันชอบใส่น้ำมัน
เนื้อหมูแบบส่วนมันด้วยกัน
เนื้อหมู ด้วยกันก็เลยกินแล้วรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเวลาเย็นแล้วใช่ไหมไม่อร่อยมากเลย
อ๋อ อ๋อเข้าใจลูกใหญ่จริงๆเลยนะ
ไม่อร่อยเลย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คนไทยจะให้ไส้เยอะๆเต็มเลย
ใช่เต็มเลย ที่ไต้หวันชอบมีน้ำอ่ะ
เวลากินแล้วน้ำก็จะไหลออกมาอย่างนั้น
เออใช่ค่ะ
โอเคไหม
อ๋อน้ำอ่ะ
หนามากเลย
โว้ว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 
โอ้ไส้เยอะมากเลยค่ะเต็มเต็ม
ย่าย่า
ว้า
ชอบ ไอ้ที่ชอบมากเลย หวานหวานอร่อยมาก
อืม หวานหวาน แป้งก็หนามาก
อืม
เครื่องก็เยอะมากด้วย
แล้วก็แป้งที่ไทยอ่ะไม่แห้ง ถ้าไต้หวันอ่ะถ้าแป้งหนานี่อย่างเนี้ยจะแห้งนิดหน่อยก็เลยไอ้ชอบซาลาเปาไทย
โอ
อืม้
วันนี้เรากินเยอะมากเลย
กินกี่มือแล้วอะ
อันต่อไปเรามาชิมอันนี้ดีกว่าชิมของเค็มๆด้วยกัน
อ๋อ อันนี้อันนี้ชอบมาก
อันนี้คือไส้กรอกชีส
ไส้กรอก
ไม่เรียกว่าไส้กรอกฟุตลอง
ชีส
อ๋อไส้กรอก
เพราะว่ามันยาว1 ฟุตไง
ไส้กรอกภาษาจีนเราเรียกว่า
热狗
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 ภาษาจีนเราแบ่งเป็น香肠กับ热狗
ใช่ค่ะไส้กรอกอีสานเราเรียกว่า东北香肠
อ่า对东北香肠
ใช่แต่ว่าอันนี้เรียกว่าไส้กรอก热狗
อันนี้ 热狗น่าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋ อ hot dog ใช่ใช่ค่ะ
hot dog ไง ใช่ sausage อ่ะ sausage
sausage sausage and hot dog
hot dog ไม่เหมือนกัน
เออไม่เหมือนกัน
อืมอัน
อืม
โอ้มีชีสมีชีส
อันนี้มีพริกด้วยอ่ะ
มีพริกเหรอ
ไส้กรอกชีสใส่พริกเหรอ
เฮ้ยแต่เขาให้ซอสพริกกับมายองเนสมาไม่ได้ให้ซอสมะเขือเทศมา
เอาละ ไม่มีซอสมะเขือเทศด้วยอ่ะมายองชีสมายองชีส
มายองชีสเหรอไม่ไหนจื้อ
ไม่ไหนซื้อ
ไม่ใช่มายองเนส
อ๋อมายองเนสมายองชีสคืออะไร
มายองเนส
มายองชีสคือผลไม้
อ๋อ
อ๋
สีส้ม
ขอโทษขอโทษ
อ
อ่ะ
ว้าว
สวยไหม ไอ้นี่จิ้มมายองเนสครั้งแรกนะ
อืม อร่อยนะ
ก็อร่อย
ใส่อันนี้อร่อย
แปลกดี
ชีสหอมมากเลยนะอันนี้
อืมอืม
รู้สึกคนไทยชอบกิน那个ไส้กรอกมาก
ใช่
ข้างนอกเรามีขายของทอดเขาก็มีไส้กรอกด้วยนะ
อืม ใช่
มีทอดไส้กรอกทอดลูกชิ้น
อ๋อ
ขายเยอะมากเลย
ใช่แต่ว่าเอลี่อยากถามว่าทำไมไส้กรอกข้างนอกอ่ะเป็นสีชมพูสีแดงใช่แต่ว่าไส้กรอกที่เซเว่นก็สีส้ม
แดงๆใช่ไหมคะ อ๋อไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้อ่ะ
คอมเมนต์ให้เราได้ด้วยนะคะ
ช่วยให้หน่อยนะคะ
น่าสนใจมากเลยโอเคอันต่อไป
อันต่อไป อ๋ออันนี้คือไม่รู้คืออะไรแล้วอ่ะ
โกโก้เย็นไม่ปั่น
ปั่นไหม ไม่ผ่าน3 ชั่วโมงผ่านไปเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้
เอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็มีเขาก็ใส่ ครีม
ใส่ครีม
ครีมด้วยนะ
ชอบครีมมากเลยนะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เวลามีเครื่องดื่มใช่ไหมเขาก็ใส่ครีม
อืม อ๋อ อันนี้แก้วละเท่าไหร่คะ
แก้วละ อ๋อ45 บาท
โอ้อ๋อเพราะว่า แก้วใหญ่
แก้วใหญ่ต้องคน
อ๋อต้องคน กุด
ว้าว
ชนแก้ว
ชนแก้ ว
อืม
อืมก็อร่อยอยู่นะ
ก็ อ๋อเวลาน้ำแข็งละลายแล้วยังอร่อยอยู่นะ อืมก็โอเคนะ ครั้งแรกรู้สึกว่าน่าจะจืดๆนิดหน่อยแต่ว่า
อืม
ตอนกินแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าก็โอเคนะก็ยังมีกลิ่นโกโก้
อืมรู้สึกที่เมืองไทยมีโกโก้หลายแบบด้วยอย่างโกโก้ปั่นโกโก้
อ๋อ
ช็อกโกแลตแบบ
โกโก้เย็น
ต่างๆรู้สึกคนไทยชอบโกโก้
มากมาก
อืม
เอออ่ะจริงๆ ถ้าแนะนำโกโก้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เอลลี่อยากแนะนำคืออินทานิโกโก้อร่อยมากเลยที่เอลลี่กินอร่อยที่สุด
มีค่ะ อันต่อไปเป็นเครื่องดื่มไหมคะเครื่องดื่ม
ครึ่งดื่มอีก
อ๋อนี่น้ำสมุนไพรหลายชนิดเลย
นี่ว่าอันนี้อะคล้ายๆกับอันที่กิน
ไม่เหมือน
จริงๆน่าจะคล้ายๆกัน
ไม่เหมือนจริงๆคือสินค้าใหม่
โอ้รู้สึกอยากลองนะอยากลองเพราะว่าเขามีสมุนไพรเยอะมาก
อ๋อ ใช่
แล้วก็เป็นแบบพิเศษพิเศษ
อันนี้คือพญานาค
ตรงนี้เขาเขียนว่ากระชายดำคำฟอย อบเชย
คำฝอยเป็นดอกไม้ ดอกไม้เอามาต้มเหมือนเก๊กฮวยอ่ะ
อ๋อ ว่ากินอันนี้สุขภาพดีนะ
เออใช่ใช่
เขย่าก่อน
เขย่าเขย่า
เขย่าเขย่าต้องเขย่าเขย่าโอ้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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้แย่แล้ว
มีแก๊สเหรอ
อ๋ออันนี้เป็น
เป็นโค้กอ่ะ
อันนี้เป็นโค้กเหรอ โอ้อันนี้เหมือนโค้กข้างในมีอัดลม
ใช่ใช่ เอ๊ะ ได้กลิ่นมัน
เหมือน กินเป๊ปซี่
เออไปกินเป๊ปซี่กลิ่นมะนาว
อ๋อ
เป๊ปซี่มะนาวไง
กินไม่เหมือนยา
อ๋อมังเซเว่นอัพที่ฉี
อ๋อ อ๋อเหมือนเซเว่นอัพเหรอ
ใช่ใช่ มังเซเว่นอัพ
อืม
อืม
ใช่ไหมเห็นด้วยไหมอยู่
เหมือนโค้กอ่ะ
ทุกคนคิดไม่เหมือนกันเลย <laughs> ทำไมล่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้
โอ้
โอ้มีซาซาด้วยอ่ะ
มีซาซาขยมไม่ได้
ซาซาค่ะ ชนแก
ฉันก็
โอ้ โอ้เหมือนเป๊ปซี่นะ
เหมือนเป๊ปซี่เหมือนเฟนตา
เป็นด่าง
เหมือน เฟนตามากกว่าใช่ไหม
เอ้ยอันนี้อร่อยนะอันนี้อร่อย ตอนแรกคิดว่าเป็นยา
ใช่ อันนี้อร่อยกว่า
เอออันนี้อร่อยกว่า
อ๋อใช่อันนี้โอเค
แต่ว่าจริงๆเขาอาจจะทำแบบโค้กก็ได้นะเพราะว่าโค้กจริงๆก็ทำจากสมุนไพรเหมือนกัน
อ้าว
เออแล้วถ้าลอง search ดูอ่ะ
อ๋อ
คือมันจะมีหลายๆอย่างเราคิดว่าน่าจะมีของเหมือนกับอันเนี้ยมันก็เลยรสชาติเหมือนโค้ก
อืม
อื
โอ
ม
้
เขาเขียนว่าอย่าเขย่าก่อนเปิด
เออ
<laughs>
ไม่แต่เราอ่านเร็วไป <laughs> อ่านเป็นเขย่าก่อนเปิด
แต่ดูข้างนอกไม่รู้สึกว่าเป็นเป๊ปซี่นะมันแบบ
เออรู้สึกว่าเป็นยาเอ่อ
ใช เป็นยาแก้ไออะไรสักอย่างค่ะอันต่อไปเรามากินอันนี้กันนะคะอันนี้
อันนี้คืออันที่สุดท้ายแล้วนะ
ที่สุดท้ายคือ เต้าหู้นมสด
ทำไมสีออกสีส้มๆอ่ะ
สีส้มๆใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
มะละกอ
อ๋อ
อ๋อหมูกวา
อ๋อใส่มะละกอด้วย
โอ
ว้าว
้
ตอนแรกคิดว่าเป็นมัน
อ๋อ
มันญี่ปุ่น
อ๋ออ๋อครั้งแรกก็คิดว่าเป็นมาญี่ปุ่น
ใช่
เอ้ย
ว้าวเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย
มีพุดดิ้งเลยอ่ะมีพุดดิ้ง
พุดดิ้ง เหมือนพุดดิ้งเลยนะ
so อันนี้คือมะละกอพุดดิ้งเลยอ่ะ
พุดดิ้ง นิ่มมากเลยนะดูเหมือนนิ่ม
อืม เขียวๆอ่ะ
ๆอืม
อืมอันนี้อร่อยนะ
ใช่ อืมอันนี้อร่อยขอบคุณที่แฟนคลับแนะนำนะคะ
แนะนำถูกแล้วนะ
ใช่ ในข้างในนี้อ่ะโอ้ทุกอย่างก็อร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
นี่มีกลิ่นหอมนะมีกลิ่นหอมของนม
นมหอมมาก
นมหอมๆอืม
ใช่
มีเนยด้วย
ใบไม้ชอบอ่ะ
ชอบมากเลยไต้หวันไม่เคยเจอเป็นขายแบบนี้
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ใช่ ส่วนมากเราก็เป็นแบบเต้าฮวยแล้วก็มีแถมอันนั้นน้ำตาลใส่แดง
ใช่แล้วก็ใส่ถั่วอะไรอย่างอื่น
โอเคค่ะคลิปก็ถึงตรงนี้ค่ะโอ้ขอบคุณพี่เพื่อนๆแนะนำอาหารเซเว่นด้วยไม่ใช่แค่เรากินแค่นี้นิดเดียวนะเรามีกินเยอะอีกด้วยถ้าใครสนใจอยากดูมีอยู่ที่ช่องแอลลี่นะคะ
ค่ะ มาช่องเอลี่นะคะ
ไม่รู้ว่าทุกคนชอบไปกินที่เซเว่นไหมคะซื้ออะไรที่เซเว่นกินไหมคะ
อืม
คอมเมนต์ให้เราได้ด้วยนะคะอาจจะคราวหน้าเรามาดูคอมเมนต์แล้วก็มากินอีกทีค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะคลิปก็ถึงตรงนี้แล้วถ้าใครสนใจช่องเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะเรามี Facebook กับ IG ด้วยอย่าลืมติดตามได้ด้วยนะคะแอลลี่ก็มีช่อง YouTube ด้วยชื่ออะไรด้วยนะคะ
ใช่ HELLO ELIE ค่ะ
โอเคค่ะเราเจอกันคราวหน้านะคะ再见。
再见。